แม่บ้านแม่บ้าน
อะไรพ่อบ้าน
ปวดขามากเลย ไม่รู้เป็นไรนี่เดินไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแม่บ้านปวดขามากเลยเนี่ย
พ่อบ้านเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแม่บ้านปวดขามากเลยเนี่ย โอ้ย
ปวดขาเหรอ
ใช่เดินไม่ได้เลยเนี่ยแม่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายามาให้ค่ะ
แย่เลยเนี่ย โอ้ยไม่หายแล้วแม่บ้านยานี้มันไม่หาย
หืม
มันไม่หายแม่บ้านยาเนี้ย
หายเหรอ
ใช่ปวดขามากเลยอะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะรอแป๊บ
ไม่หายแล้วแม่บ้านยาเนี้ยโอ้ยปวดมากเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ย
พ่อบ้าน เป็นไงบ้าง
อ่าโอ้แม่บ้าน หายเลยอะเอ้ยกระปี้กระเป๋าเลยแม่บ้านไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ โหเยี่ยมเลยค่ะพ่อบ้าน
โอ้โห ไหนทำอะไรแม่บ้านจะกวาดให้
เอาไปกวาดเลยค่ะพ่อบ้านกวาดบ้านค่ะ
แม่กระปี้กระเป๋าเลยเนี่ยแม่บ้าน
กวาดเลยค่ะกวาดเลยค่ะ
แม่ แม่ดูแม่บ้าน
เลยไปแล้ว
เป็นไงโอ้โห